งานแท้งานดีงาน pre-order งานนำเข้าจากอเมริกา สวัสดีค่ะ พบกับ Survivalthailand เช่นเคยนะคะ วันนี้ Survivalthailand มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็น Samior นะคะ EDC Pocket Knife นะคะ สวยๆเล่มนี้เลยนะคะ ด้ามเขาเนี่ยค่ะที่เห็นทำมาจากไทเทเนียมนะคะ และเนี่ยค่ะกล่องของเขาสวยๆเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ของแท้นำเข้าจากอเมริกานะคะ เรามาดูความยาวของใบมีดเขาดีกว่านะคะ นี่เลยค่ะ ดีดปึ้งออกมาอย่างนี้นะคะ ความยาวของใบมีดเขานะคะ 3.5 นิ้วนะคะ ใบมีดทำจาก M390 นะคะ ส่วนด้ามเขาทำมาจากไทเทเนียมทั้งหมดเลยนะคะ จุดเด่นของไทเทเนียมก็คือน้ำหนักเบานะคะ ขนาดกระทัดรัดแบบนี้เลยนะคะ ใบมีดคมมากเลยนะคะอันนี้ขอบอกเลยว่าคมสุดๆ คมมากเลยนะคะ ปลายแหลมเฉียบเลยนะคะ ขนาดพกพา มีคลิปสำหรับไว้คลิปหนีบกระเป๋าหรือกระเป๋ากางเกงได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับซองหนังที่ทำเป็นห่วงพวงกุญแจให้ด้วย เก๋ๆสวยๆแบบนี้เลยล่ะค่ะ